ค่ะ
ค่ะจากที่ตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าพัสดุของคุณจัดส่งไม่สำเร็จนะคะ จัดส่งในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจัดส่งจากไปรษณีย์ไทยสาขาเชียงรายไปยังประเทศจีนฮ่องกงไม่ทราบว่าคุณได้ทำการจัดส่งพัสดุเองหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่
เพราะตอนนี้พัสดุถูกอายัดจากกรมศุลกากรไว้อะค่ะ
อ๋อไม่เคยส่งค่ะไปฮ่องกงไม่เคยส่งค่ะเคยส่งไปแต่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะทางเราต้องขออนุญาตสอบถามคุณเพิ่มเติมนะคะไม่ทราบว่าคุณเคยทำบัตรประชาชนหายหรือว่าเคยสั่งซื้อของออนไลน์จากเช่น Lazada
อ๋อไม่เคยค่ะ
Shopee หรือว่าผ่านทางช่องทาง Facebook ไหมคะ
ไม่เคยค่ะบัตรประชาชนไม่มีค่ะพอดีเป็นต่างด้าวนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วไม่อ่าไม่ทราบว่าเคยสั่งซื้อของออนไลน์ไหมคะ
อ๋อสร้างบ่เป็นค่ะกดบ่
จากทาง Lazada Shopee อย่างเงี้ยค่ะ
ถูกค่ะ สร้างบ่เป็นค่ะกดบ่ถูก
ค่ะถ้าหากว่า
ไปรษณีย์ส่งไปใส่คะ
อะไรนะคะ
ส่งไปใส่คะ
ในระบบขึ้นว่าส่งจากไปรษณีย์ไทยสาขาเชียงรายไปยังประเทศจีนฮ่องกงค่ะ
อ๋อบ้าน
คุณได้ทำการจัดส่งเองหรือเปล่าคะ
บ้านอยู่ระนองค่ะไม่เคยส่งค่ะ ส่งบ่เป็นค่ะ
ค่ะ ค่ะดังนั้นทางเราเลยสอบถามคุณว่าเคยสั่งซื้อของออนไลน์หรือว่าเคยให้ข้อมูลกับใครที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะเพราะว่า
ไม่เคยส่งค่ะบัตรประชาชนไม่มีค่ะ
ทางเราเกรงว่าอาจจะมีบุคคลอื่น นำข้อมูลของคุณไปใช้นะคะ
อ๋อให้มัน
ค่ะเดี๋ยวทางเราเกรงว่าอาจจะมีบุคคลอื่น
ให้มันเอาไปใช้ไปเลยค่ะ
อ๋อให้เขาใช้ไปเลยใช่ไหมคะ
จ้าถ้าใช้ไม่พอให้มาเอาอีกนะบัตรประชาชนมีเยอะค่ะ
ค่ะเพราะว่า ค่ะเพราะว่าตอนนี้พัสดุถูกอายัดจากกรมศุลกากรไว้นะคะหากมีผลกระทบอะไรตามมาคุณ
อ๋อสั่งแมนเถอะค่ะสนะ คอยมาเอาหรอกค่ะสั่งแมนมันเถอะค่ะ
ค่ะหากมี กระทบอะไรตามมาคุณรับมือได้นะคะ
จ้าเชิญเชิญมาค่ะมามาเราเด้อเฝ้ามาเด้อคอยรออยู่
โอเคค่ะเตรียมตัวรับมือไว้ดีๆนะคะ
หิบเฝ้าเด้ จ้าอ๋ออะไรเตรียมคะจะเตรียมอะไรจะตั้งโต๊ะไหมเอาว่าให้ยังล่ะห้วย อีห่านี่